สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมาบ่นให้ฟังเรื่อง Tax 24% นะครับภาษี 24% ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็ อาจจะได้รับอีเมลแล้วนะครับ เมื่อ 4-5 วัน 4-5 วันก่อนเนาะ ซึ่งผมก็เห็นนานแล้วแหละก็ไม่ได้ใส่ใจเห็นแดงๆ แล้วก็เห็นเพื่อนๆหลายคนที่ บอกมาว่าถ้าเราต้องไปกรอก ข้อมูลเสียภาษีนะครับ ถ้าเราไม่ใช่ คนที่อยู่ อเมริกานะครับผม เนาะถ้าใครไม่กรอกไม่เคลื่อนไหวอะไรเลย ก็จะโดนหัก ตังรายได้ของเราอ่ะ ที่บัญชี Google AdSense อ่ะประมาณ 24% นะครับ หรือถ้าใครเข้าไปกรอกแล้ว ถ้ากรอกผิดที่ก็ ไปกดซีซัวมั่วนิ่มนะครับ ก็จะไปโดน 30% ก็มีนะบางคนผมไปเห็นหลายๆคนก็กดผิดกดถูกกันไป <laughs> นะครับ แต่ผมจะไม่ทำคลิปสอนนะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายคนก็ทำกันแล้วเนาะ ก็ไปดูเอานะครับ ไปดูจากหลายๆคนเอา แล้วก็จำเอาเนาะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะลำบากหน่อย ส่วนผมไม่เก่งเท่าไหร่ ผมก็จะไปเปลี่ยนเป็นปรับเป็นภาษาไทยนะครับ มันค่อยง่ายขึ้นนะครับ ให้เรากรอกไม่ผิดพลาดนะครับผม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะเดาๆเอานะครับ แต่ ตอนแรกผมก็เดาๆเอานะครับ ผมก็ปรับเรียบร้อยแล้วเป็น 0% แล้วก็ 55% ตามลำดับตามอะไรหาเหว ตามกฎเกณฑ์ที่มันบอกมานั่นแหละ ตอนแรกผมยิ่งว่าจะไม่กรอกไม่หาเลยนะ ผมบอกว่าผมคนนึงแหละที่จะไม่ยอมเสียไม่ยอมกรอก แล้วก็มีเพื่อนมาเตือนมาบอกอยู่ว่า ถ้าคุณไม่กรอกคุณจะโดน 24% นั่นยิ่งเลวร้ายเข้าไปใหญ่ ผมก็เลยโอเคอะกรอกก็กรอกนะครับ แต่ประเด็นที่ผมอยากจะพูดก็คือ ไอ้หาไอ้อีสตีนที่มัน คิดออกมาเนี่ย มันไม่มีอะไรทำเลยครับ แต่ละวันมัน สิ่งที่เลวร้ายให้กับยูทูบเบอร์นะ คนอื่นจะคิดยังไงก็ช่างนะผมคิดมันออกกฎเหล็กมา กฎนู่นกฎนี่มาพวกเราก็จะแทบตายอยู่แล้ว ผมเคยบ่นอยู่หลายครั้งนะครับ ยังรายได้เราก็น้อยอยู่แล้ว อย่างเช่นช่องผมเนี่ย เรตติ้งก็ตก นะ ยอดวิวอยู่หวบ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  เดือนนี้ไม่ได้ละตังค์ละเพราะว่ามันไม่ถึง100 ดอลลาร์นะครับ ผมจะต้องรอเดือนหน้าเดือนต่อไปนะครับ 2-3 เดือน แต่ละเดือนได้นะครับ100แต่มันไม่ได้ละ เรตติ้งก็ตกอยู่แล้ว มึงยังจะมาหักกูอีกเนาะ จริง มันก็จริงอยู่เราผ่อนผันได้นะครับ เราไปกดกรอกผ่อนผันได้เหลือ 5% แต่แล้วผมก็ไม่อยากเสียอยู่ดีแหละ พูดอย่างกันแล้วได้รายได้เยอะแยะอะไรนะ ถ้าช่องใหญ่ๆนะก็ว่าไปเนาะมึงก็ควรแหกหูแหกตาดูมั่ง แยกแยะมั่งว่าช่องไหนที่มันมีรายได้เยอะๆก็ควรให้แต่ช่องนั้น ถ้าช่องไหนที่มันยังเล็กๆอยู่ หรือเขายังไม่ได้สร้างรายได้ มึงจะไปรวบรวมจนหมดมันก็ตายสิครับแบบนี้เนาะ อย่างเช่น ช่องผมเนี่ยมโนเนม ช่องไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตอะไรรายได้ก็ได้นิดเดียว บางที 2-3 เดือนได้ทีหนึ่งเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ายอดวิวเราไม่สูงไง เราไม่ได้เด่นดังอะไรเหมือนช่องใหญ่ๆ กูว่ามึงควรจะแยกแยะเอาช่องไหนที่มันจะใหญ่ คนติดตามเป็นแสนเป็นล้านนู่น เนาะแล้วคนอยู่ด้วยเยอะ ไม่ใช่มึงสุ่ม 5 สุ่ม 10เอาจน แบบหว่านแหเบิดนะพี่น้องกวมรวมเอาเบิดมึงได้หน่อยได้หลายกยามึงเสียให้กูสินะ ผมว่าแบบนั้นมันไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้อง ผมขอสาธุ ขอแช่งมันนะครับไออีที่มันคิดออกมาน่ะ มันคิดกฎได้ออกมาน่ะ เสียนู่นเสียนี่แล้วก็ให้พวกเรายูทูบเบอร์ยุ่งยากอ่ะ ขอให้บ้านมันโคตรพ่อโคตรแม่มันไฟไหม้หมด มันติดโควิดตายทั้งโคตรมันโคตรชั่วอย่างนี้นะ แต่ละวันแต่ละปีคิดแต่เรื่องแย่ๆมาใส่พวกเราเรื่องยุ่งยากนะครับ คุณไม่ต้องอ้างเหตุผลหรอกว่าคุณมีเหตุผลคุณอย่างงู้นอย่างนี้ เสียอย่างงู้นอย่างนี้ ผมไม่เกี่ยวหรอก ผมว่าคุณไม่มีคุณธรรมความเป็นคนมากกว่า พูดอย่างกับเขาได้รายได้เยอะ จนเป็นเศรษฐีใครเป็นยูทูบเบอร์แล้วเป็นกลายเป็นมหาเศรษฐี อันนั้นผมเห็นด้วยกับคุณ ที่คุณจะเก็บ tax ขูดรีดเขานะครับผม แต่เนี่ยไม่พอยาไส้นะครับผม อย่างผมเนี่ยก็เหมือนกันช่องเล็กๆ ได้ตังมาก็ตดไม่ทันได้วายเหม็นก็หมดแล้วนะครับ เพราะงั้นมึงชั่วมากครับไอยูไออีที่มันคอยคิดออกมากูขอแช่งให้มึงอย่าตายดีนะครับผม ให้บ้านมึงไฟไหม้วอดมึงทั้งโคตรนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับผมเนาะ คนเราน่ะ อารมณ์ตอนมีตังอยู่ในกระเป๋าเยอะๆน่ะ กับตอนที่เหลือตังไม่กี่บาทในกระเป๋า หรือ แทบไม่มีสักบาทในกระเป๋า มันคนละอารมณ์กันนะครับผม นะ เพราะฉะนั้นอยากให้ อดออมนะครับ ได้ตังค์มาเท่าไหร่ ไม่เกี่ยวกันนั่นคือผม <laughs> มึงจะพูดทำไมเนี่ย มันเกี่ยวกันตรงไหนนะครับ กับคอนเทนต์เนี่ย โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า